กรุงไทยจับมือรฟม.เปิดตัวบัตรแมงมุม EMV บัตรเดียวแตะจ่าย MRT ช้อปปิ้งครบจบในใบเดียวค่ะรฟม.ร่วมกับธนาคารกรุงไทยเปิดตัวบัตรแมงมุม EMV รองรับการชำระค่าโดยสารรถไฟฟ้า MRT ได้ครบทุกสายด้วยระบบ EMV Contactless ได้แก่สายสีม่วง สีน้ำเงิน สีชมพู สีเหลือง รวมถึงรถไฟฟ้าสายสีแดง และเตรียมใช้งานกับ Airport Rail Link ในเดือนตุลาคมนี้ ตอบโจทย์การเดินทางในยุคดิจิทัลผ่านบัตรใบเดียวค่ะ โดยบัตรแมงมุม EMV พัฒนาต่อยอดจากบัตร MRT Plus เดิม ช่วยให้ผู้โดยสารสามารถเดินทางข้ามสายได้อย่างสะดวก ซึ่งบัตรมี 3 ประเภทได้แก่บุคคลทั่วไป นักเรียน นักศึกษา และผู้สูงอายุ สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ผ่านห้องจำหน่ายตั๋ว MRT สายสีม่วงทุกสถานี หรือสมัครเองผ่านแอปเป๋าตังโดยไม่ต้องยืนยันตัวตนใหม่ ในราคาขั้นต่ำเพียง 50 บาท ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปี พร้อมบริการจัดส่งถึงบ้านทั่วประเทศ และรองรับการลงทะเบียนรับสิทธินโยบาย 20 บาทตลอดสายด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถใช้แทนเงินสดในร้านค้าที่รับบัตรวีซ่าและมาสเตอร์การ์ดพร้อมสิทธิพิเศษจากแคมเปญติดได้ไม่มีติด อาทิส่วนลดจาก GrabFood LINE MAN Lazada และ Shopee